สวัสดีค่ะ คนที่เป็นโรคแพนิคเนาะ อันนี้ไม่ต้องเชื่อยายนี้นะ คือในมุมของตื่นรู้ ตื่นรู้เนี่ย ทุกคนมันจะตื่นรู้ คนละทิศละทางไม่เหมือนกัน ค่ะ คนที่เป็นโรคแพนิค เราเป็นโรคแพนิคเนี่ย มันมาจากอะไรเนาะ มันมาจากอะไร คืออันดับแรกเนาะ อันนี้ยายนีพูดเรื่องในที่ยายนีตื่นรู้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อยายนี โอเคเนาะ อ่ะ คือเราเนี่ย โลกเนี้ยมันเป็นละคร โลกเนี้ยมันคือละคร ที่ทุกทุกคนมาเกิดน่ะ มาเล่นละคร มาเล่นละครเหมือนกับตัวจริงของเราเนี่ยค่ะ จะอยู่อีกฟากหนึ่ง แต่ตัวเราเนี่ย เนี่ยมันเป็นแค่พลังงาน เป็นแค่คลื่นความถี่ที่มาสวมอยู่ในร่างนี้ แบบเนี้ย อ่า ทีนี้คนที่เป็นแพนิคอะ ที่ติดกับอยู่ในแพนิคเนี่ยค่ะ เราอาจจะเป็นคนที่อาจจะไปทำให้คนใครก็ตามรู้สึกซึมเศร้า อาจจะไปทำให้แม่ ทำให้ใครก็ตาม อ่ะ ที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ทำให้เขาแบบเป็นเหมือนแพนิค นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเหมือนกับเราเหมือนกับกรรมที่เราทำอ่ะ อ่ะ มันเลยฝังอยู่ในจิตวิญญาณของเรา อยู่ในพลังงานเนี่ยค่ะ ทีนี้พอเรามาเกิดเราก็หอบพลังงานนี้มา เพื่อเราจะมาแก้เกมชีวิตของเราออกจากกรงขังในโลกมายานี้ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะออกจากมันได้ยังไง เป็นโลกพวกเนี้ย เราจะออกมันได้ยังไง หนึ่ง ในโลกมายาเนี่ย มันคือเกม เกมในที่เนี้ย การเปรียบเทียบมันก็คือเกม เราต้องออกจากการเปรียบเทียบ การยึดติดมันก็คือเกม เราต้องออกจากการยึดติด อันเนี้ยค่ะ เหมือนกับที่เราเป็นโรคอะไรก็ตาม เป็นโรคแพนิค เป็นโรค อ่า เครียด เป็นโรคความดันสูง เป็นโรคโรคโลหิต เป็นโรคใดๆก็ตาม พวกเนี้ยมันเป็นเกมที่มนุษย์คนคนนั้นเล่นไม่ผ่าน มันก็เลยกลับมาเล่นใหม่เนี่ย เพราะเราเชื่อว่าเราเป็น เราเชื่อว่าใช่ ฉันเป็นนั่นเป็นนี่ โรคพวกนี้ค่ะ มันก็เลยควบคุมเราอยู่ในโลกมายาโลกกงขังนี้ค่ะ ทีเนี้ยคำว่าจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ มันไม่มีโลกพวกนี้ มันไม่มี มันคือความว่างเปล่าหมด ที่เราเป็น เป็นจากความคิด ในจิตวิญญาณ ไม่มีโลกพวกนี้ โอเคเนาะ มันคือความว่างเปล่าหมด มันคือความเพียว มันคือความสบายโล่งโปร่ง แบบเนี้ย อ่า ทีเนี้ยเราจะออกจากมันได้ยังไง เราจะต้องสร้างตัวเราเนี่ยค่ะ ให้เป็นสองตัว สองตัวเช่น ตัวเราตัวเนี้ย กับอีกตัวหนึ่งสมมุติ เราจะต้องสร้างตัวเองเนี่ยสมมุติฉันเป็นตัวเนี่ยฉันอยากบอกอะไรกับตัวนี้ อยากบอกอะไรกับตัวนี้เช่น ทุกพยัญชนะ แพนิครู้สึกไงแพนิค แพนิคเราก็จะรู้สึกเจ็บปวดเป็นไปตามคนที่พูดที่เขาวางไว้เกมว่าแพนิคต้องมีอาการแบบนี้อาการแบบนี้อาการแบบนี้เห็นไหมพลังงานของเรามันก็ได้จินตนาการเป็นอย่างนี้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 เงี้ยเห็นเปล่าคะ ทุกพยัญชนะมันคือพลังงาน แพนิค เครียด เป็นโรคความดันสูงเป็นไงเป็นไงเห็นไหมแล้วทีนี้ก็เชื่อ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  นั่นแหละค่ะ เราจะออกจากมันได้ยังไง เราต้องใช้ยาความรักความรักเราต้องเยียวยาด้วยความรักความรักหมายถึงเข้าไปข้างในตัวเองนะคะ เข้าไปข้างในตัวของเรา เข้า ไป
Är du ledig då eller?
ทำความเข้าใจทำความรู้สึกกับโลกที่เราเป็นจริงจริงจังๆคือ
Så får du några lediga.
อยู่กับเขาด้วยความรู้สึกรักรักตัวเองเนี่ยแล้วก็กอดความรู้สึกเนี่ยเราต้องกอดเราต้องเปิดใจโอบกอดโอบกอดเมื่อเราโอบกอด ความรู้สึกเราสมัยเก่าๆหรือ ความรู้สึกเรามาเราตอนเป็นเด็กเราต้องโอบกอด โอบ กอดโอบกอด
tjugosjunde är du ledig.
เพราะว่า ความรัก
Oktober.
มันจะชนะทุกอย่าง
En hel vecka.
ความรักมันจะชนะทุกอย่างเนี่ยค่ะถ้าเรารักตัวเองเรากลับมาโอบกอดสิ่งที่เรา เป็น
Det är om tio dagar.
นะคะมันจะค่อยๆคลายตัวไป
Ja, det går nästa vecka, sen är du ledig en vecka.
เอง แล้ว ยาที่ดีที่สุดคือขอบคุณต้องขอบคุณว่า ขอบคุณ โลกนี้
Vi får se och titta på någonting.
ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ ทำให้ฉันเข้ม
Du kan väl vara kvar och kolla på Djurgården först i alla fall.
แข็ง ทำให้ฉันเก่ง ขึ้น เห็นไหมคะเนี่ยแหละคุณค่าของเรา คุณค่าของเรามันมามันมาทั้งความ
Sen är det söndag dagen efter.
เจ็บปวด มันจะมารูปแบบ
Är hon ledig den veckan också?
ทั้งความผิดหวังทั้งความสำเร็จ ทั้ง
Sista veckan i oktober.
สิ่งที่ด้อยค่าตัวเองใดๆก็ตามตามเกมตามเกมชีวิตเรา
tjugosjunde till trettioförsta.
ตามที่เราเล่นไม่เสร็จ
Ja, till trettioförsta.
ค่ะ เป็นกำลังใจให้คนที่เป็นแพนิค นะคะกลับไปใส่ความรักเยียวยาตัวเองด้วยความรักมันจะค่อยคลายตัวไปเองสนใจตัวเองใส่ใจกับความรู้สึกพยัญชนะนั้น
tjugosju till trettioförsta oktober.
อืม
Så, nu har du det på meddelande.
โอเคนะ
Fråga henne.
ทุกอย่างคือเกม
Hej.
เกมละคร อ่ะความรวยความจน ตัวดำตัวขาวคนขี้เหร่คนอ้วนการบูลลี่ทุกอย่างคือเกมคือของฟรี ทีนี้เราเปลี่ยนโลกเนี่ย ไปขอบคุณ นะคะถ้าเราออกจากเกมโลกนี้ได้โทษทีถ้าเราออกจากแพนิคนี้ได้ นั่นแหละค่ะคุณค่าของคุณมันจะเข้ามาหาคุณมันจะมามามามันจะเป็นแบบ คุณจะเจอตัวตนที่แท้จริงของคุณคุณจะมีพลังมาก เกมชีวิต โอเคนะบ๊ายบายอุ้ยหกนาที